เดี๋ยวขัดให้เงาไปเลยนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยต้องไปขายงานให้ลูกค้า มูลค่าตั้งหลายล้าน
พี่ครับ เปลี่ยนถุงเท้าด้วยเลยไหมครับ คือถุงเท้าพี่เหม็นมากเลยอะครับ
เฮ้ย นี่มึงอยากขายของขนาดถึงต้องมาหักหน้ากูเลยเหรอวะ ฮะ
นี่คุณหยุดนะ เด็กเขาพูดความจริง ฉันยังได้กลิ่นเลย อีกอย่างเขาก็บอกด้วยความหวังดีอะ
มันหวังดีอะไร มันหักหน้าผมชัดๆเนี่ย
ก็คุณบอกไม่ใช่เหรอว่าคุณจะไปขายงานตั้งหลายล้านอะอีกอย่างเท้าคุณเหม็นแบบเนี้ยลูกค้าที่ไหนเขาจะโอเค คุณโมโหแบบเนี้ยเพราะว่าน้องเขาทักว่าเท้าคุณเหม็นใช่ไหมคุณเลยอาย แต่ฉันจะบอกอะไรให้นะ การที่เท้าคุณเหม็นเนี่ยมันไม่น่าอายเท่ากับสิ่งที่คุณทำกับคนที่หวังดีกับคุณแบบนี้หรอก
งั้น พี่ขอโทษนะ ขอบคุณมากนะที่เตือนอ่ะ งั้นเดี๋ยวพี่ซื้อถุงเท้าด้วยนะคู่หนึ่ง ขอบคุณมากนะ
เก่งมากเลยนะ ที่กล้าเตือนคนอื่นด้วยความจริงใจอะมาขัดให้พี่สวยๆเลย เดี๋ยวพี่ให้พิเศษ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ